วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฮูเปิด8ทิศเหมาซาน ฮูกระตุ้นพลังงานทั้ง8ทิศภายในบ้าน กระตุ้นให้พลังร้ายภายในบ้านหายไป
ใช้เหมือนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเหมือนกัน ที่เป็นฮูที่ ทำได้ยากนะเป็นฮูที่ทำได้ยาก ยากถึงยากมากฮูเนี่ย เขาเรียกฮูเปิด8ทิศของเหมาซาน
ฮูเปิด8ทิศของเหมาซานคือ
ก็คือเราจะเห็นเลยว่า มันมีสัญลักษณ์ของมันอยู่เนี่ยอยู่ทั้งหมด8ทิศ
ค่ะ
เหนือใต้ออกตกตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือเฉียงใต้
ใช่ ค่ะ
เท่ากับเปิด8ทิศของเหมาซาน
งี้แปลว่าเหมือนรับโชคทั้ง8ทิศเลย
ไม่ใช่รับโชคทั้ง8ทิศเป็นการกระตุ้นพลังงานทั้ง8ทิศมากกว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องรับหรือไม่รับนะ มันเป็นการกระตุ้นพลังงานทั้ง8ทิศฮูนี้จริงๆเหมาะกับการเอาไว้กึ่งกลางบ้าน เอาไว้กลางบ้าน
กระตุ้นคืออะไรอะคะอาจารย์
บ้านบางบ้านเนี่ยที่มีปัญหายกตัวอย่างเช่นสมมติเรามี ห้องน้ำ
อืม
ซึ่งอยู่ทางทิศใต้
ค่ะ
ที่จริงแล้วถ้าในหลักกฎของบ้าน8ทิศคือผิด เพราะห้องน้ำคือธาตุน้ำทิศใต้คือธาตุไฟ
ธาตุไฟ
พอไปอยู่เนี่ยมักจะนำมาซึ่งเรื่องโรคร้ายแปลกๆอยู่เสมอ อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ส่วนถ้าเรามีฮูนี่ จากการที่มันกระตุ้นพลังงานร้ายอยู่มันก็จะไปกระแทกทิศใต้ ทำให้พลังงานร้ายนั้นหายไป
อืม
หรือ ตำแหน่งดีบ้านเราดันเป็นห้องน้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฮูเรามีแค่ควบคุม
อืม
แต่ไม่มีฮูที่ไปกระแทก เหตุผลก็คือการที่จะกระแทกพวกนี้ต้องเชื่อมดาวดินเชื่อมดินกึ่งกลางบ้านเลข
ค่ะ
5ก็คือตำแหน่งกลางบ้าน แล้วทุกสำนักเราพูดเสมอว่าเขาไม่ให้ยุ่งกับกลางบ้านคือดาวดินเลข5เหตุผลก็คือว่าการที่เราไปยุ่งกับดาวดินเลข5เนี่ยมันไม่สามารถบังคับพลังงานธาตุดินได้
อืม
แต่เหมาซานชั้นสูงเนี่ยมี หูที่เรียกว่าหูเปิด8ทิศก็คือเวลาเหมือนกับเราเอาระเบิดลูกหนึ่งไปตั้งอยู่กลางบ้าน แล้วให้มันระเบิดบึ้ม
อืม
โดยที่กระจายพลังงานกลางบ้านไปทั่ว8ทิศ เปรียบเสมือนกับถ้าเราทิ้งบ้านเอาไว้ ให้มันเงียบเงียบอึมครึมไม่มีคนอยู่ 2-3 ปีเนี่ยเขาเชื่อว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่คือบ้านที่เริ่มซึมซับพลังงานอิ่มเก็บไว้ ในบ้าน แล้วการที่เราเป็นคนมีชีวิตเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่บ้านหลังนั้นเหมือนบ้านไอ้นันเนี่ยล่าสุดที่สร้างมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่มีคนอยู่เห็นไหม
ใช่
บ้านมึงอ่ะพอสร้างมาตั้งนานแล้วไม่มีคนอยู่พอมึงย้ายเข้าไปอยู่แรกๆเริ่มอะไร เห็นวิญญาณแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆมีคนเดินยันบนหลังคาบ้านใต้บ้าน
อืม
ข้างล่างกระไดเดินทั่วหมดอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็เพราะเหตุผลที่ว่า บ้านอ่ะมันสร้างมานานแล้วพอมันไม่มีคนมีพลังงานชีวิตเข้าไปอยู่เนี่ย
อ
มันเลยเป็นืที่กักเก็บพลังงานวิญญาณ
ม งานวิญญาณ
มันไม่มีอะไรที่ไปแก้ไขได้เลย ในเชิงวิชาเหมาซานสุดยอดที่สุดก็คือฮูเปิด8ทิศ มึงเอาฮูเปิด8ทิศสีใส่สีแดงเนี่ยไปใส่กรอบสีทองแล้วติดกลางบ้านแล้วไหว้
อืม
ด้วยธูป5ดอก ก็คือกระแทกดาวดิน5ดอก มึงลองดูได้เลยฟันธูปนะ มันจะแปลกมากมันจะกระจายไปทั่วบ้านมึงเลยทั้งที่ในการจุดธูปจริง5ดอกมันจะไปเป็นกลุ่มหมดแต่ถ้ามึงมีฮูนี่นะ แล้วจุดไหว้ครั้งแรกสำหรับบ้านที่มีไม่เคยมีใครอยู่เลยนะ ไปลองกับบ้านที่ไม่เคยมีคนอยู่แล้วเราไปแขวนแล้วเราจุดเราจะเห็นเลยควันธูปเนี่ยมันจะไปแบบผิดธรรมชาติมาก ก็คือมันไปกระแทกพลังงานวิญญาณออก ให้เกิดพลังงานมีชีวิตเข้าไปแทรกซึมอยู่ บางบ้านนี่ถึงขั้นว่าเขาเรียกทลายเจ็ดด่านคำว่าทลายเจ็ดด่านคือพอมึงไปติดปุ๊บจุดธูปปั้งบ้านเนี่ยมีเสียงตีปั้งดังขึ้นมาแรงๆเหมือนประต
อืม ปูระตูปิด
มึงปิดกระแทกแรงๆอ่ะทั้งๆที่ไม่มีประตูปิดอ่ะดังปั้งแบบนั้นเลยเขาเรียกว่าทลายเจ็ดด่านของเหมาซานก็คือเป็นการแตกตัวของพลังงานวิญญาณ ที่อยู่ไม่ได้ นั่นแหละไอ้ฮูเนี่ย แต่ถ้าเราติดเข้าไปแล้วเราอยู่อาศัยแล้วมันจะเป็นมีผลยังไงมันจะมีผลถ้าเกิดว่าทิศนั้นเป็นโชคแต่มึงเสือกเป็นใต้กระได ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะไม่นำมาซึ่งโชคเลย นี่เห็นไหม
ค่ะ
มันจะไม่นำมาซึ่งโชคเลยแต่พอมึงติดไปปุ๊บ มันก็จะทำให้ตัวมึงเนี่ยอยากจะเก็บใต้กระไดจากที่มึงเก็บของ ก็ลื้อๆๆๆให้มันโล่งขึ้นมา หรือทิศที่มันเป็นโชคมึงอยู่หน้าบ้านซึ่งก่อนหน้านี้มึงไม่เคยเปิดบ้านกว้างๆเนี่ยมันจะบังคับให้มึงเปิดกว้างขึ้นมาเองเนี่ยอัตโนมัติ มันไปเหมือนเป็นการไปกระแทก ทั้ง8ทิศให้มีพลังขึ้น ฮูประเภทนี้นี่มันจะต่างจากฮูห้าผี นำวิญญาณหยาง
ค่ะ
ตรงที่ห้าผีนำวิญญาณหยางเราจะเห็นว่าเป็นสีเหลือง
ใช่
ก็คือห้าผีดึงหยางเอาพลังงานห้าผีก็คือดาวดิน เน้นให้เป็นหยางเสมอ อันนั้นคือห้าผีนำวิญญาณหยางสีเหลือง ที่ทุกวันนี้แม้กระทั่งดร.ธีระก็เรียกฮูพาราเซตามอลอ่ะ
ใช่นึกอะไรไม่ออก
นึกอะไรไม่ออกติด5ผีผีใหญ่ไว้ก่อน
ถูกใช่ค่ะ
ช่วยได้หมด จากบ้านโลกๆติด5ผีผืนใหญ่ก็โล่งได้
โล่ง
ทำได้หมด อันนั้นก็เปรียบเสมือนการดึงพลังงานหยางแต่ไม่กระแทก แต่ต่างจากฮูนี่ถ้ามึงมีทั้ง5ผีด้วยมีฮูนี่ด้วยแต่ถ้ามึงมีฮูนี่มึงต้องติดฮูนี่เหนือฮู5ผีนะ ฮู5ผีต้องอยู่ข้างล่างฮูนี่ต้องอยู่ข้างบน
อาจารย์แล้วถ้าเจอครูที่เต็มสูตรของอาจารย์สี่อันอะติดยังไงอาจารย์
ก็ได้ไง
ติดตรงไหน
ติดบนสุด
ติดตรงไหนก็ได้อันนี้ควรจะไว้บนสุดอย่างที่ไอ้ป่าบอกเอาไว้บนสุด
บน สามเทพสูงกว่าสามเทพอีกอาจารย์
อันนี้จริงมันไม่ใช่เทพไม่ใช่เซียนไม่ใช่ใดๆทั้งสิ้น
อ๋อไม่เป็นไร
เป็นพลังงานเฉยๆไว้สูงสุดได้เลยถ้าเราไว้สูงสุดมันจะส่งผลหูสีเหลืองทั้งหมดเลย
คือไว้สูงสุดได้เลยใช่ไหม อืม อืม
ให้มีพลังงาน ดีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ปกติเราเมื่อวันที่เราเรียนแล้วให้เช่าแล้วใช่ไหม ผืนเท่าไหร่
3,000
3,000
ผืนละ 3,000 เราเหลือกลับมาจากเรียนอยู่120ผืน
ถึงหรือเปล่าอาจารย์
อ้าวขายไปอีกแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่ามาหน้าร้านไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเหลือกี่ผืน ไม่รู้อ่ะเอาเท่าที่เหลือ
ก็ ค่ะ
เอาเท่าที่เหลือเหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอ่ะ
ได้
แล้วถ้าไกลพลาดล็อตนี้ลอยทีตรุษจีนไปแล้วนะ
ก็ กรอบสี
หลัง หลัง
ต้อง
ทองเหมือนเดิม
ทุนจีน
กรอบสีทองถ้าพลาดล็อตนี้ต้องลอยทีคือหลังตรุษจีนไปแล้ว
อืม
ถึงจะลงตาประทับให้ได้ ต้องรอหลังตรุษจีนไปแล้ว
สมาชิกบางท่านบอกว่าจะต้องใช้ฮู ห้า อะไรนะที่ติดบ้าน ห้าหยิน ต้องใช้ฮูห้าหยินติดครบ5ทิศก่อนไหมแล้วค่อยเช่าฮูนี้หรือว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเราติดฮูนี้ก่อนก็ได้กระแทกบ้านให้มีชีวิต
อืม
อืม
ส่วนไอ้ฮูห้าหยินคือฮูคุมบ้านอ่ะ
ใช่ค่ะ
ห้าธาตุอ่ะถ้าไม่มีตังค์ซื้อค่อยๆทยอยซื้อก็ได้ แต่ถามว่าถ้าควรติดให้ครบไหมควรติดให้ครบนะ ถ้ามันยังเหลืออยู่ให้เช่าเนี่ยควรจะติดให้ครบ แต่ถ้ามันไม่ครบก็ไม่เป็นไรเอาแค่คุมตัวเอง กับตรงข้ามตัวเองก็คือส่งผลร้าย
อ๋อก็คือพิฆาตเรา
เอาแค่ส่งผลดีกับส่งผลร้ายมาก่อน นั่นแหละ
ได้
งงไหม
ไม่งงค่ะ
ไม่งงโอ้โห มีเสียงไอ้นั้นไม่งงค่ะ แสดงว่าพร้อมขายปิดจับใช่ไหม ไอ้นั้นนี่พร้อมปิดจับอยู่ตลอดเวลา ไม่งงแล้วอยากรู้เรื่องอะไรบ้างอะไม่งง ฟังมานี่อยากรู้เรื่องอะไรบ้างในฐานะที่มานั่งฟังในวันนี้ ยิ้ม อยากรู้ทุกเรื่อง <laughs> สรุปใช่ไหม
มานั่งเล่นๆไม่ได้ช่วยอะไร
อาจารย์ อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยที่อาจารย์เคยบอกว่าถ้าอยู่คอนโดไม่สมควรติดหรือติดได้ไหมอาจารย์
อันนี้ติดได้อยู่คอนโดก็ติดได้
ถ้าคอน เอาถ้าคอนโดเป็นห้องสี่เหลี่ยมเอาจุดตรงไหนกลางอะที่จะติดอาจารย์
ถ้าติดคอนโดเนี่ย ติดตรงไหนก็ได้เพราะคอนโดไม่มีกึ่งกลางอยู่แล้ว
เออ
ติดตรงไหนก็ได้
เพราะว่าถ้าคอนโดเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างนี้ติดตรงไหนก็ได้เลย
ติดตรงไหนก็ได้
ไม่สนใจอะไรติดแล้วแต่เราเลยอะ
ติดได้เลยติดตรงไหนก็ได้
อืม
ค่ะอาจารย์และอย่างคอนโดที่อาจารย์เคยบอกประตูชนกันเราสมควรแก้ไงเพราะใจไม่บอกวิธีแก้
ใช่
มันยากนะ ยาก คือเรา
ใช้กระดิ่งช่วยได้ไหม
อะไรนะ
ใช้กระดิ่งช่วยได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้เขาไม่ให้ติดระเบียงกระดิ่งตรงระเบียงทางเดินข้างนอก
อ๋อต้องติดระเบียงทางออกใช่ไหมรับลม
มันไม่ให้ติดอยู่แล้วตรงประตูติดไม่ได้
อ๋อติดได้แต่
ติดในบ้านเราก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันสลายทรัพย์ทิ้ง
อ้าวถ้าเราติดประตูเข้าบ้านนี่คือ
ถ้ามันเป็นคอนโดอ่ะเพราะคอนโดมันเชื่อมลม
และคอนโดที่เป็นระเบียงด้านนอกก็ติดไม่ได้ค่ะอาจารย์
ก็ติดระเบียงด้านนอกได้ไงเพราะมันอยู่นอกห้อง
แต่ประตูห้ามติดใช่ไหมอาจารย์
ตรงประตูติดไม่ได้
เพราะถ้าติดนี่คือสลายเงิน
สลายเงินเราเองเพราะตรงนั้นมันไม่มีลม
อ๋อ
ก็คือถ้าสมมุติจะติดก็คือระเบียงด้านนอกกึ่งกลางระเบียง
จุดเดียวที่ติดได้ อย่าไปเชื่อใครว่าติดในห้องตรงนู้นตรงนี้กูถามว่า
อืม
คอนโดห้องมึงห้องแค่ไหนห้องเท่ารองหนูเอง
อืม
กระ
อืม
ใช่
จึงหนึ่ง แล้วถ้ากระดิ่งนี่มันดังอยู่มึงหนวกหูล่ะ
อืม
มึงไม่ใช่ว่าเอาหลักอะไรก็ไม่รู้ตรรกะอะไรที่มาใช้จริงๆมันต้อง มีเหตุและผลของมัน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง
ค่ะ
ถูกต้องของมันเราไม่ได้เน้นให้ขายอย่างเดียว
อืม
เราเน้นให้ใช้ถูกต้อง ส่วนไอ้กฎที่ว่าประตูที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย
ค่ะ
และส่งผลร้ายเนี่ย มันมีผลรุนแรงด้วยถึงเรื่องมีปากมีเสียงกับคู่ครอง
อืม
100% แต่ถามว่าวิธีแก้ประตูตรงกันเนี่ย มันมีหลายสำนักมากแต่ทุกสำนักเราเห็นก็ไม่เห็นแก้ได้จริงสักที มันแก้ไม่ได้ มันมีป้ายอย่างเดียวอ่ะมันมีป้ายยาสิทธิ์ของเหมาซาน ก็คือเราต้องไปทำเป็นป้ายไม้ แล้วก็แขวนด้านนอก นอกห้องอ่ะ
อืม
ตรงให้ติดตรงประตูอ่ะ เมื่อไหร่ที่ เจอป่าก็คือเจอประตูฝั่งตรงข้าม มันจะพร้อมกลืนกินฝั่งตรงข้ามมาเป็นของเรา ข้อดีคือมันจะไม่ทำให้ มีปากมีเสียงกับในห้องเรา ข้อเสียคือมันมีข้อเสียยังไงถึงไม่ค่อยอยากทำ ข้อเสียคือมันจะทำให้คนในห้องเนี่ย มีคนชอบอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
ทั้งชายและหญิง
เสริมเสน่ห์เลย
มันก็เลยไม่ดี เราก็เลยไม่ทำ แต่คราวนี้เรากำลังหาวิธีว่าจะมีวิธีไหมที่มันจะกันเพราะอย่าลืมว่ากฎเนี่ยมันเป็นกฎที่กันแล้วเกินกิน มันถึงเห็นผล คราวนี้ถ้าเกิดคนที่รู้เรื่องนี้ ทำออกมาโดยไม่ได้สนใจถึงผลวันข้างหน้าเนี่ย ถามว่าเห็นผลไหมมันเห็นผลรุนแรงเลย
อืม
แต่พอนานๆเข้าติดไปได้สักปี2ปี มันก็จะส่งผลไปอีกแนวหนึ่ง มันก็ไม่ดี
อืม
มันก็ไม่ดีแล้วมันก็มีผลของมันไปอีกแนวหนึ่ง มันก็ค่อนข้างอันตรายเราก็เลยต้องหาวิธีการที่ มันส่งผลร้ายน้อยที่สุด ให้กับสมาชิก
อาจารย์อย่างนี้คืออย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าฮวงจุ้ยของบ้านกับคอนโดไม่เหมือนกัน ตอนเนี้ย ไอ้ครูที่ติดบ้านเอาไปติดคอนโดได้ไหมสี่มุมห้ามุมนั่น
ได้หูที่ ติดบ้านที่ติดคอนโดได้เลย
ติดได้เลย
ทั้ง 5ผืนที่ติดได้วัดเอา
แล้วติดคอนโดเราต้อง ทิศ
ระบุทิศเหมือนเดิ
เหมือนเดิมอ๋อ
มติดได้ หูที่ติดบ้านที่ติดคอนโดได้แต่ว่า
แต่ตรงกึ่งกลางบ้านจะติดตรงไหนก็แล้วแต่คุณ
แล้วแต่เลย เพราะจริงๆแล้วมันเป็นคอนโดเนี่ยมันเปรียบเสมือนบ้านไม่มีหัวใจ
คือต้องบอก
ในหมอทรายเพราะมันไม่เชื่อมดิน
อาจารย์นิดนึงว่าตอนเนี้ยสมาชิกที่ไม่กล้าที่จะเช่าฮูติดบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเอาหลอกแกวัดแต่จริงมันไม่จำเป็นต้องหลอกแกวัดใช่ไหม
ไม่จำเป็นเข็มทิศธรรมดาก็ได้ เอาเข็มทิศธรรมดาก็วัดได้
คือตอนเนี้ยคือทุกคนเขาบอกว่าเขารอหลอกแกอาจารย์แล้วค่อยซื้อแล้วค่อยเช่าไปติด คือจะเอาหลอกแกวัดอย่างเดียว
ถึงวันนั้นแล้วมึงจะมีหูให้มึงเปล่า
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
นั่นดิเพราะหลอกแกได้ที่นาฬิกาด้วย
ใช่
คือตอนนี้ทุกคนรอหลอกแกของอาจารย์เขาเข้าใจว่าต้องเอาหลอกแกวัด
เห็นไหม
เพื่อให้ชัวร์ที่สุด
มัน ไม่จำเป็นต้องหล่อแกวัดนะแค่ถ้าหูคุม5ธาตุอ่ะมันอยู่ในทิศนั้นก็ได้เลย แต่ถ้ามีหล่อแกมันก็ดีตรงที่ว่ามันรู้แน่ๆแค่นั้นเอง
ใช่ ทิศมันชัวร์
มันทิศมันชัวร์มันรู้แน่ๆ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ